สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะแคนดี้นะคะ ตอนนี้แคนดี้ก็อยู่ที่พีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์ค่ะ วันนี้นะคะแคนดี้จะพาเพื่อนๆไปดูว่าน้องปีเตอร์เขาทำอะไรกันมั่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้วันพฤหัสแห่งชาติ แคนดี้อยู่ที่พีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์ศูนย์เรียนรู้นานาชาติกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยนะคะ ที่บ้านนาหนองตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลย แคนดี้จะพาเพื่อนๆไปดูว่า ตอนนี้ปีเตอร์เขาทำอะไร อย่าบอกให้เขารู้นะ อยู่ไหนนะไม่เห็น เห็นไม่เห็นปีเตอร์เลย กำลังทำความสะอาด บ่อปลาคาร์ฟ ปีเตอร์ขูดลงรูไปเลย ขูดลงไปที่รูอ่ะ ทำให้มันเป็นกองเดียวก่อนแล้วค่อยตัก ขนมปังอ่ะ พี่ปีเตอร์กำลังทำอะไรอยู่ครับ ล้างบ่อปลาคาร์ฟ ใกล้เสร็จหรือยังครับ สองชั่วโมงแล้วครับ ทีบอกว่าทีจะล้างห้าชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะ บรรยากาศที่บ่อปลาเป็นไงบ้างครับ มีฝนตก แดดออกเนี่ยนะ บรรยากาศร่มรื่นที่ปีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์ของเรานะคะ ที่พักรายวันรายเดือน ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทพร้อมกับอาหารเช้าเป็นที่ท่องเที่ยว เครื่องดื่มอาหารด้วยนะคะ มีบรรยากาศที่ปีเตอร์แกรนด์โฮมสเตย์ฝั่งโน้นนะคะ เป็นกัลยาณมิตรโฮมสเตย์ บรรยากาศสวนร่มรื่น อันนี้ต้นลูกท้อนะ ต้นลูกท้อก็มีนะที่สวนเรา แล้วเราก็ปลูกดอกพุดชวังด้วย เนี่ยต้นไผ่ใหญ่มาก สูงมาก สูง สูงเท่าตึก สามสี่ชั้นเลย ที่เราปลูกไว้ แล้วก็นู่นดอกพุดชวัง อันนี้เรียกพุดชวังเล็กนะคะ เราจะมีพุดชวังใหญ่ด้วยนะคะ อยู่ทางหลังบ้าน อันนี้คือ backyard ของเรา แคนดี้ก็จะชอบมานั่งดูดาวกันตรงนี้ ท้องฟ้าสวยมากเลย เพื่อนๆถ้าคิดถึงกันก็แวะมา say hello กันได้นะคะ ถ้าจะมาพักก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า ค่ะ ปีเตอร์ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม เออบ่อปลาคาร์ฟนี่เราเลี้ยงปลาคาร์ฟปลาทองแล้วก็ปลาเทศบาลปลาซ็อกเกอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียเราก็จะต้องล้างสระกันบ่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะป่วย
ตอนนี้อบอุ่นมากเลย
อ่าถ้าเสร็จแล้วรีบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อย บาย
Yeah!